เมื่อปี 2516ผม เป็นทหารเกณฑ์อยู่กองบิน2ลพบุรีนะตอนนั้นอายุ 21 2516 <laughs> อันนี้แล้วพอเข้ากองร้อยกันแล้ว พอจะเริ่มฝึกก็ผู้หมวดก็มา ปราศัยกลางสนามมาก่อนฝึกก็นั่งฟัง เขาพูดมาคำแรกว่าพวกเรานะลงเรือแปะนะต้องเชื่อแปะถ้าไม่เชื่อแปะเดี๋ยวแปะเอาไม้พายตีหัวนะไอ้คำนี้ มันเป็นคำของทหารนะ นี่เขาพูดกันมาลงเรือแปะต้องเชื่อแปะ ทีนี้เรามาคิดเอาว่า คนเราเนี่ย บางทีนี่ผมคิดเอาเองนะ รวยมาก เป็นเจ้าของเรือ แล้วก็ถือท้ายเรือเอง ซึ่ง ยังไม่เคย มีเรือกับเขาเลยพูดง่าย ก็จะไปจุดหนึ่งให้ถึงที่หมาย มันก็จะมีคนร่วมลงเรือด้วย ไปด้วยกัน แล้วคนที่ลงเรือมาด้วยนะเขาก็เก่งทาง อะไรเขารู้หมดเลยตรงนั้นมีโขดหินนะต้องหลบต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเก๋าอะที่ลงมาแต่เขา ไม่พูดอะไร คือเจ้าของเรือพูดอะไรเขาก็เอออตาม เราไม่รู้จิตใจเขาเขาชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่เขาก็ต้องเอออตามอ่ะ จะพูดยังไงก็พูดเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเรือไปขัดคอเขาไม่ได้เราเป็นผู้อาศัยลงเรือกันไปใช่ไหม แล้วเรือลำนั้นน่ะ กำลังจะไปชนโขดหินเนี่ย เพราะว่าเจ้าของเรือก็ไม่รู้ว่าก็คนใหม่อ่ะ เพิ่งมาเป็นเจ้าของเรือเขารวยมากก็ซื้อเรือแล้วก็ขับเองถือท้ายเองอย่างเงี้ย ทีนี้พวกที่นั่งมาในเรือน่ะเขาก็รู้ว่ากำลังจะชนแล้วเรือกำลังจะแตกเขาก็ไม่บอก เนี่ยอันนี้สำคัญเหมือนกันปรากฏว่าเรือชนจริงๆนั่นแหละเรือแตกแล้วก็ตัวใครตัวมัน <laughs> อันนี้เราก็คุยกันสนุกสนุกกันนะ เป็นอุทาหรณ์ไว้อ่ะนั่นแหละ